สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ
ครับผม
วันนี้อ้อยพามาดูแปลงป่าเป็นป่าสักนะคะหนึ่งแปลงขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะเนื้อที่รวมอยู่ที่
ครับ
34 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวานะคะ
ครับผม
แปลงนี้จะเป็นเอกสารสิทธิ์นส3 กคุดเขียว2ใบนะคะ ติดกันนะ เนื้อที่แปลงแรกอยู่ที่ 6 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวา ส่วนอีกแปลงหนึ่งเนื้อที่
ครับผม
27 ไร่ 2 งาน 13 ตารางวา รวมกันเป็น 34 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวานะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราอ่ะจะติดเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ รถสามารถวิ่งสวนกันได้แล้วก็เป็น เกือบถนนเส้นหลัก เพราะว่ารถสามารถถ้าไปทางนู้นน่ะก็คือจะไป หันค่าไปเขาราวเทียนทองได้นะคะ ส่วนทางเนี้ยถ้าย้อนกลับไปด้านหลังเนี่ยก็คือจะไปกาลุงได้นะคะ
ก็คือตามรถไปเนี่ยมันจะมีไปกาลุงไปบ้านไร่ไปน้องฉางได้ ก็คือไปทางเนี้ย
หน้าแปลงของเราเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันตกงงทิศนิดนึงทิศที่ตรงเรายืนเนี่ยคือทิศตะวันตกนะคะ หน้าแปลงจะอยู่ที่ 115 เมตรนะคะ เดี๋ยวอ้อยพาเข้าไปชมในแปลงที่ดินกัน ในแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีบ้านอยู่2หลังนะคะ ซึ่งมีคนอยู่อาศัยอยู่นะคะ แต่ก็จะเป็นที่ผู้หญิงอยู่เนาะการดูแลก็อาจจะไม่ทั่วถึง ในแปลงก็จะมีเป็นผลไม้พวกลำไย มะขามยักษ์ แล้วก็ด้านหน้าแปลงก็จะเห็นเป็นพวกประดู่แล้วก็สะเดาด้วย ตรงนี้เป็นทางเข้าแปลงนะคะ ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะ แต่ของเราไม่โดน ไม่อันตรายนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอ สระหนึ่งลูกประมาณงานกว่าๆนะคะ ตรงนี้ก็เขาเคยเลี้ยงปลานะ ต้นไม้ในแปลงอยู่ในถือว่าร่มรื่น เกณฑ์ร่มรื่นมากอ่ะ
อืม
<laughs> หันไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้นะคะ
อันนี้ต้นสะเดาเนาะ
อย่างสะเดานี่ก็ใหญ่กว่าลำตัวคนนะคะ
อันนี้ต้นตาล
ต้นตาลนี่อยู่ต้นนี้เลย อ้อยเคยมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็ยังอยู่แบบนี้ ต้นนี้ก็ยังอยู่แบบนี้นะคะ เจ้าของเนี่ยซื้อเจ้าของ
อันนี้ส้มโอเนาะ
ใช่ค่ะ เข้ามานี่หอมมาก ไม่รู้กลิ่นอะไร ต้นอะไรเนี่ย
อันไหนฮะ
ที่มันมีกลิ่นหอมๆเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ดอกสีม่วงๆไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าเขายาวขึ้นข้างบน
อ้าวเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้คือประดู่
ท้องฟ้า
ประดู่เลยนะ
อันนี้ต้นคูนต้นประดู่ แล้วก็
บรรยากาศจะร่มรื่นประมาณนี้เลยนะคะ
ทำฉาไงพี่อ้อยนนท์
ผักลึก
นี่ต้นปีบ
อ๋อสีต้นปีบเหรอ
ก็ หมาก็จะเฝ้าบ้านเยอะนิดนึง
มีต้นหูกวางด้วย
อันนี้
อาจจะมีน้องหมาเยอะนิดนึงนะคะตื่น เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ
<laughs>
ยังเลย วัวไปดูเอกสารเดี๋ยวอ้อยพาเดี๋ยวอ้อยเดินดูข้างในอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาอยู่ที่แปลงที่ดิน อาจจะมีน้องหมาเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีต้นไม้ต้นเล็กๆอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งกำลังจะโตนะคะ
อ่า กำลังเกิดใหม่เยอะแยะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือพี่เขาอยู่อาศัยกันอยู่นะคะ
ทำ ฝาบ้านทำมาจากปีกไม้
ใช่ค่ะ
อันนี้ อะไรอ่ะ
ต้นอะไรทุกอย่างเลยนะเนี่ย เหมือนอะไรนะมะเฟืองไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หรออะไร มักสิดปะ
อ๋อ อันนี้เป็นมะขามยักษ์น้องเล็กมะขามยักษ์
อันนี้มะขามยักษ์
แล้วก็จะมีเป็นอะไรนะเขาเรียก มะยงชิดใช่ไหม ก็จะมีอยู่หลายต้นแล้วก็ลำไยนะคะ
อันนี้ลำใหญ่ไงพี่อ้อยเนี่ยต้นไปเริ่มเลย
ใช่ค่ะใช่ลำไยด้านหน้าแปลงก็มีลำไยนะคะแต่ต้นเนี้ยที่เราเดินผ่านเนี่ยคือมะขามยักษ์หนึ่งต้นเลย ซึ่งออกผลผลิตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทางด้านอันนี้ก่อนนะคะทางด้านทิศเหนือ จะเป็นต้นสักราวๆ 1,500 ต้นเพราะว่าตอนที่พี่เขาซื้อมาเมื่อ8 ปีที่แล้วเขามีการปลูกอยู่แล้วเจ้าของเดิมก่อนหน้าของพี่คนปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าเขาปลูกมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ก็คือต้นสักเนี่ยก็จะมีโตบ้างเล็กบ้าง มีหลายขนาดนะคะแต่ก็คือ8 ปีเนี่ยอยู่ในระดับที่ เจ้าของใหม่มาอยู่แล้วล่ะแต่น่าจะ18 ปีขึ้นไปอะค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะมี ร่องน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้องเล็กเขาวางท่อน้ำเข้ามาด้วยเนาะ
ครับ
เป็นร่องน้ำ
อันนี้ก็คือฝนตกมาเนี่ยเขาจะไหลมาเข้าร่องน้ำที่เขาขุดจอมาให้ในตรงนี้
ใช่
ตรงนี้รู้สึกว่าจะ ทำ เป็นลานไว้แต่ว่าขึ้นไว้มั่งแล้วไอ้นั่นนะ
ค่ะต้นไม้
ต้นไม้มันขึ้น แต่มันจะเป็นลานกว้างๆอยู่
ค่ะ ตรงนี้ก็คือ ป่าสักเกือบทั้งหมดเลยโซนที่เราจะไปเดินดูนะคะ
อันนี้ต้นสัก ต้นสักต้นใหญ่ๆก็มีหลายต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตรงตามนี้ต้นรุ่นใหญ่ๆก็มีหลายต้น
ที่ดูจากต้นสักอาจจะโตเต็มที่หรือไม่เต็มที่อาจจะเป็นเรื่องของระยะของต้นการปลูกด้วยเพราะว่าดูแล้วมันจะอยู่ที่2
ครับ
เมตร 50คูณ2 เมตร 50เอง แต่ก็คือถือว่าแปลงนี้ถ้าดูจากภาพมุมสูงด้านบนเลยอ่ะ จะเป็นป่าที่อยู่ในชุมชนเลยนะคะไม่ได้เปี่ยวนะคะ
อันนี้ก็ฉำฉากับสะเดาต้นใหญ่ๆนะ
ใช่
ฉำฉาแล้วก็ สองคนโอบ
ใช่ค่ะ ที่แปลงนี้คือเจ้าของต้องการขายเพราะว่าคุณพี่เขา พ่อแม่เขาต้องเวลามาอยู่ที่นี่พ่อแม่เขาต้องอยู่แยกกันเขาก็เลยอยากอยู่ด้วยกันเขาก็เลยแบบ ขอกลับไปอยู่ที่บ้าน
อันนี้จะเป็นต้นสะเดากับต้นประดู่
ใช่ค่ะ
ก็ใหญ่พอสมควร
ด้านริมเนี่ยคือของเราหมดเลยนะคะที่เป็นป่าเป็นต้นไม้ทั้งหมดนี่คือของเรานะคะ
ครับ ด้านริมเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้ธรรมชาติ
ใช่ค่ะส่วนด้านใน
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็น
ต้นสักทั้งหมด
ต้นสักทั้งหมดเลย
ใช่ขนาดก็คือจะประมาณเนี้ย
ครับ
ประมาณกี่นิ้วได้นะ20 นิ้วได้ไหมน้องเล็กน่าจะได้เนาะ มีขนาดคละกันไปนะคะ แต่ด้านพื้นด้านล่างเนี่ยก็คือโล่งหมดเลยนะไม่มีวัชพืชที่เป็นที่ไม่
ครับ
เขาเรียกว่าต้นอะไรนะมีแต่ต้นประมาณเนี้ย
ต้นกาหลง
โอเคมีแต่ต้นกาหลง เดี๋ยววันนี้จะพาเดินรอบ
ที่เราเดินเนี่ยเป็นถน
จริงๆแล้ว
นรอบแปลงก็คือเหมือนเป็นแนวกันไฟอยู่
ใช่
แต่ปีนี้มันกันไม่อยู่ไม่รู้ว่าใครจุดหรือไงไม่รู้ก็เลยไหม้มา แล้วก็เนี่ยก็บางต้นที่มันตายอยู่มันก็ไหม้ไป
ด้านที่เราเดินนี่คือด้านทิศเหนือความยาวจะอยู่ที่319
ครับ
เมตรนะคะ
ด้านข้างอย่างที่บอกก็เป็นไม้ธรรมชาติ ยังหลงเหลืออีกเยอะ ส่วนด้านกลางๆก็จะมีพวกสะเดามันจะขึ้นแซม สะเดาเนี่ยจะขึ้นตรงสวยดีเป็นไม้รุ่นใหม่ แต่ละล็อก ของพี่เขาจะมีถนน เนี่ยถนนเนี่ย ก็คือจากตรงนู้นมาเนี่ยประมาณสัก 2-3 ไร่อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพาไป
ถ้ามีการจัดการและการดูแลที่ดีเนี่ย ต้นไม้อาจจะดีกว่านี้เยอะนะคะ แต่นี่แกเป็นผู้หญิงทั้งคู่แล้วก็เหมือน คือปล่อยให้น้องเขาโตตามธรรมชาติเองแล้วแหละ
อืม แต่ผมว่าสะเดาก็โตดี ปลูกสะเดาก็ได้
ไม่เกี่ยวสะเดาค่ะ
เอาสะเดาเป็นไม้ที่โตเร็วแล้วก็
โซนเนี้ย เหมือนต้นไม้จะโตได้ไม่เต็มที่อาจจะมีต้นที่ตายบ้างแล้ว
ครับ
เพราะว่า โดนไฟไปเมื่อรอบที่แล้ว
ท่านใดนะคะที่สนใจมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอไว้นะคะ หรือ add ไลน์ตรงหน้าจอได้เลย add ไลน์เป็นสแกน QR code นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ อ้อยฝากกดติดตามที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็แปลงที่ดินสวยๆนะคะ วันนี้อ้อยกับน้องเล็กนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ